เข้าสู่ช่วงเงินงอกเงยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกันนะฮะกับมุมมองของผู้จัดการกองทุนที่มีมุมมองกับตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้ยังไงบ้างแต่ภาพล่าสุดของตลาดหุ้นไทยเนี่ยอยากจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตตลาดกันหน่อยนะครับว่าตัวเลขความเคลื่อนไหวทิศทางจะเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ สิบนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนะครับทิศทางของหุ้นไทยเนี่ยก็ยังอยู่ในแดนบวกได้แต่อย่างไรก็ตามอยากพาคุณผู้ชมไปดูภาพนี้กันนะฮะอันนี้เป็นภาพตลาดหุ้นไทยเนี่ยย้อนหลังกลับไปประมาณสักยี่สิบกว่าปีนะครับก็จะเห็นว่าณวันที่มีการซื้อขายกันคือวันนี้เนี่ยดัชนีหุ้นไทยนะครับซื้อขายกันอยู่ที่ระดับ หนึ่งพัน สองร้อยเก้าสิบ จุด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ จุดโดยประมาณเนี่ยนะฮะที่เราก็จะเห็นว่าความกังวลหรือว่าการปรับตัวลงมาการทิ้งตัวของตลาดหุ้นไทยเนี่ยช่วงนี้ก็ลงมาทำจุดต่ำสุดใหม่นะครับในรอบประมาณย้อนกลับไปคือที่มาอยู่ในระดับนี้เนี่ยก็คือประมาณสักปี สองพันสิบหก นะฮะต่ำสุดในรอบประมาณ สี่ถึงห้า ปีเลยทีเดียวซึ่งล่าสุดนะครับหุ้นไทยที่ยังคงซื้อขายกันวันนี้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้าจุดเจ็ด จุดนะครับบวกขึ้นมา เก้าจุดเจ็ดหก จุดก็ถือว่าเป็นการลดช่วงบวกลงมาในช่วงเช้าวันนี้แล้วนะฮะ โดยหลักทรัพย์นะครับที่มีการซื้อขายสูงสุดในช่วงนี้เนี่ยเป็นหุ้นในกลุ่มพลังงานนะครับที่มีการดีดตัวฟื้นตัวขึ้นมาจากปัจจัยความวิตกกังวลเรื่องราคาพลังงานนะที่เมื่อวานนี้ราคาพลังงานติดลบไปเกินกว่า ยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อแบเรลเลยนะครับก็ทำให้หุ้นในกลุ่มพลังงานถูกแรงขายเกิดขึ้นออกมาอย่างหนักนะครับขณะที่วันนี้ครับตลาดหุ้นในภูมิภาคเนี่ยก็ส่งสัญญาณปรับตัวยืนตัวบวกขึ้นมาได้เช่นกันนะครับ ถ้าหากว่าไม่นับดาวโจนส์ NASDAQ แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะฮะวันนี้ที่บวกขึ้นมามีฮ่องกงบวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตลาดหุ้นเอเชียนะครับนิกเกอิของญี่ปุ่นติดลบไป หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตติดลบไป ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับกับคุณธิดาสิริศรีสมิทนะครับรองกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทยนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับคุณธิดาสิริครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ มุมมองต่อตลาดหุ้นในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างฮะมีความกังวลหรือว่ามีความเป็นห่วงยังไงบ้างครับ
ก็เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นนะคะ ก็อย่างแรกปัจจัยแรกเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันก็คือเรื่องสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิดนะคะ
ครับ
ที่มีการแพร่ระบาดไปในหลายประเทศมากขึ้นนะคะ อย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้หรืออิตาลี ในขณะที่จีนเนี่ยมันดูเหมือนค่อนข้างจะลดลงแล้วนะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคิดว่ามันน่าจะลากยาวไปอาจจะมี หลายเดือนอยู่นะคะ อันที่สองก็คือเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้นะคะ ตลาดก็มีการปรับตัวลงมาค่อนข้างมากพอสมควรนะคะ หลังจากที่วันศุกร์เนี่ยทางกลุ่ม โอเปก แล้วก็พันธมิตรเนี่ยไม่สามารถบรรลุข้อตกลงในเรื่องของการลดกำลังการผลิตเพิ่มเติมได้นะคะ ในวันประชุมตอนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งค่อนข้างจะผิดไปจากตลาดคาดค่อนข้างมากนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวลงมากว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งมีผลลบต่อราคาหุ้นใน กลุ่มพลังงานและปิโตรเคมีค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะค่ะ
ครับ ประเมินสถานการณ์มีโอกาสที่ตลาดหุ้นไทยจะลงต่อไปอีกไหมครับ
อันนี้เนี่ยก็คงจะต้องมีเอ่อเนื่องจากไอ้ตัวปัจจัยสองปัจจัยหลักนะคะเรื่องของตัวการระบาดของไวรัสเนี่ยเรายังคิดว่ามันยังค่อนข้างคาดการณ์ได้ยากเหมือนกันในแง่ของตัวการระบาดแล้วก็การควบคุมนะคะถึงแม้ว่าหุ้นในตลาดเนี่ยหลายๆตัวเนี่ยมันเริ่มปรับลงมาในราคาที่ค่อนข้างเริ่มน่าสนใจแล้วนะคะแต่ตรงนี้เนี่ยเรายังคงจับตามองอยู่นะคะอันที่สองเนี่ยมันเป็นเรื่องของตัวทางราคาน้ำมันที่ปรับลดลงมาเกือบสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะทำให้ตัวราคาหุ้นในกลุ่มพลังงานเนี่ยมีการปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะคะถ้า จำได้เนี่ยจะเห็นว่าตัวน้ำหนักเวทของตัวกลุ่มพลังงานกับปิโตรเคมีเนี่ยถ้าเราเอากลุ่มสาธารณูปโภคหรือ utilities ออกเนี่ยมันเกือบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของตลาดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าราคาน้ำมันเนี่ยปรับลงมา
ครับ
เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยในแง่ผลประกอบการเนี่ย ก็จะได้รับผลกระทบพอสมควรนะคะค่ะคือช่วงนี้เราอยู่ในช่วงของปรับประมาณการอยู่นะคะค่ะ
ครับ ในช่วงที่ยังคงมีความวิตกกังวลการมีแรงขายเกิดขึ้นตั้งแต่สัปดาห์ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ ช่วงนี้ทางกองทุนมีการปรับพอร์ตหรือว่ามีการเตรียมจะทำอะไรกันบ้างครับ
ค่ะใช่ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีระดับเงินสดอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วแต่ตัว strategy ของกองนะคะเราคิดว่าด้วยระดับดัชนีเนี่ยเราคิดว่าตลาดเนี่ยปรับลงมาค่อนข้างจะลึกพอสมควรนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันไม่มีเรื่องของตัว โอเปก เมื่อเมื่อคืนวันศุกร์ที่ตกลงกันไม่ได้นะคะเราคิดว่าคงจะเป็นเรื่องของตัวไวรัสแล้วว่ามันจะมีการระบาดเพิ่มขึ้นหรืออะไรแค่ไหนนะคะแต่พอมันมีเรื่องน้ำมันอีกเนี่ยเราคิดว่าในแง่ของตัว earning ของตลาดเนี่ยอาจจะมีการปรับลงได้อีกอะค่ะค่ะ
ครับ ในมุมมองในฝั่งของผู้ถือหน่วยลงทุนบ้างฮะ ตอนนี้มีการซื้อขายกองทุนเป็นยังไงบ้างฮะ กระแสเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีทยอยซื้อเข้ามาบ้างนะคะในวันที่ตลาดตกลงไปเยอะๆอะค่ะแต่ว่าในส่วนของ redemption เนี่ยเรายังไม่ได้เห็นมากเท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าตลาดตกลงมาแรงแล้วก็เร็วพอสมควรนะคะค่ะ
ครับ ถ้าช่วงนี้จะแนะนำทั้งนักลงทุนหรือว่าผู้ที่ถือหน่วยลงทุนมีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
ค่ะเราคิดว่าตอนนี้เนี่ยถ้าดูแค่ระดับดัชนีเนี่ยอาจจะค่อนข้างยากพอสมควรนะคะเพราะว่าหนึ่งดัชนีเนี่ยโดนถ่วงน้ำหนักโดยตัวกลุ่มพลังงานเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรในขณะที่ราคาน้ำมันเนี่ยก็ยังยังมีความไม่แน่นอนอยู่สูงนะคะขึ้นอยู่กับว่าทาง
ครับ
โอเปก เนี่ยเขาจะกลับมาเจรจากันไหมนะคะเราก็เลยคิดว่าการเลือกหุ้นรายตัวเนี่ยตรงนี้เนี่ย ค่อนข้างจะมีความสำคัญในช่วงนี้นะคะหุ้นบางตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้รับผลกระทบในทั้งสองปัจจัย ใดเลยที่กล่าวมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ความสำคัญเรื่องของตัวการเลือกหุ้นเป็นรายตัวด้วยนะคะแต่สำหรับของนักลงทุนที่ไม่สามารถรับความเสี่ยงได้สูงหรือในแง่ของการ สูญเสียเงินต้นนะคะอาจจะรอดูสถานการณ์ก่อนนะคะถึงแม้ว่าช่วงนี้เราคิดว่าตลาดปรับลงมาค่อนข้างลึกแล้วพอสมควรนะคะเริ่มจุดที่น่าสนใจอะค่ะค่ะ
ครับ ถ้าจะกลับสินตัดสินใจกลับเข้ามาซื้อหุ้นเพิ่มเติมในวันที่ตลาดหุ้นลงมาเยอะๆแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
จะต้องจับตาสัญญาณอะไรฮะสัญญาสัญญาณอะไรจะเป็นตัวบอกว่าถึงจุดที่เข้าไปซื้อได้แล้วครับ
ก็อันแรกนะคะเรื่องไวรัสเราคิดว่าถ้าเรื่องของการควบคุมการระบาดหรือจำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศที่อยู่นอกประเทศจีนเนี่ยเริ่มลดลงเราคิดว่าตลาดหุ้นน่าจะเริ่มคลายความกังวลได้นะคะอันที่สองก็คือการค้นพบตัววัคซีนนะคะซึ่งอันนี้แน่นอนว่าคงจะเป็นปัจจัยบวกที่ดีที่สุดสำหรับในเรื่องของตัวการระบาดของตัวโคโรนาไวรัสนะคะในส่วนเรื่องของน้ำมันเราคิดว่าในช่วงสั้นเนี่ยอาจจะยังไม่มี
ครับ
action อันใดจากตัว โอเปก แล้วก็ในแง่ของตัวรัสเซียด้วยนะคะลองคิดว่าคงอาจจะน้ำน้ำมันอาจจะอยู่ในระดับนี้อีกสักช่วงหนึ่งนะคะค่ะ
ครับถ้าหากว่าจะรอถึงวันนั้นนะฮะจะมีกองทุนประเภทไหนกองทุนแบบไหนบ้างครับที่จะสามารถกลับเข้าไปซื้อได้ครับ
จริงๆแล้วกองทุนประเภทตัว Active Strategy นะคะก็คือเป็นในแง่ของตัวการเลือกลงทุนหลายหุ้นอันนี้เราคิดว่าน่าจะน่าสนใจกว่าลงทุนประเภทตัว Index นะคะเพราะว่าอย่างที่กล่าวไปก่อนหน้าค่ะเรารู้สึกว่า ในแง่ของตัวระดับดัชนีกับในแง่ของตัวหุ้นที่น่าสนใจเนี่ยตอนนี้มันอาจจะไม่ได้ไปด้วยกันนะคะค่ะ ก็อาจจะต้องมีการเลือกลงทุนเพิ่มขึ้นค่ะ
ได้ ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับคุณธิดาศิริ ศรีสมิทนะครับจากบลจ.กสิกรไทยนะครับแนะนำช่วงนี้ยังคงต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงเลยนะครับรอดูสถานการณ์ดูท่าทีให้มีความชัดเจนมากขึ้นข่าวดีจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรื่องของไวรัสมีความคลี่คลายไปแล้วโอกาสนั้นจะเป็นจังหวะในการกลับเข้าไปซื้อหุ้นซื้อกองทุนเพิ่มเติมแต่ก็จะต้องเลือกหุ้นแบบหุ้นรายตัวหรือว่ากองทุนที่เป็น Active Fund เน้นหาหุ้นเฉพาะนะไม่ได้ซื้อไปตามดัชนีเหวี่ยงแหไปแบบนี้อาจจะยังต้องระมัดระวังอยู่นะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้วนะครับวันนี้ผมเจรติขันติพโลและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ